สวัสดีครับ ครับ วันนี้นะครับก็จะมาพบกับ มุมไม้บ้านนะครับ ก็จะมา พาชมต้นไม้นะครับ แล้วก็ อัปเดตราคานะครับ ล่าสุดไม้ประดับนะครับ ไม้ประดับไม้มงคลนะครับ หรือว่าไม้แดดนะครับ วันนี้เราก็จะมีมาแนะนำทุกท่านนะครับ ได้ชมกันนะครับ ครับ วันนี้นะครับ ก็อันดับแรกก็จะฝากเบอร์โทรก่อนนะครับ ถ้าเผื่อใครสนใจนะครับ ก็จะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0879921349 นะครับ ผมจะ ใส่ไว้ที่หน้า ในคลิปนะครับ แล้วก็ ใน รายละเอียดใต้ช่องนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับพี่ๆเขาก็กำลังจัด ร้านกันอยู่นะครับ ส่วนผมก็ จัดเสร็จก่อนแล้วก็จะมาถ่ายให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ชมกันนะครับ ก็จะมาชมกันเลยนะครับ ครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ พี่เขากำลังมีลูกค้านะครับ เลือกแคคตัสกันอยู่นะครับ มาชมกันก่อนนะครับ50 บาทก่อนนะครับ ราคาเริ่มต้นที่50 บาทนะครับ วันนี้ ไม่ใช่50 บาท30 บาทก็มีครับ แต่อยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งแล้วเรามาเป็นไม้มงคลก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็น เล็บคุดนะครับ เล็บคุดด่างนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นบารมีเศรษฐีนะครับ อาจจะแสงเยอะหน่อยนะครับท่านผู้ชมถ้าใครสนใจก็แบบว่า add ไลน์มาดูได้นะครับ add ไลน์มาดูเพิ่มเติมได้เลยครับ นะครับ พร้อมตั้งโต๊ะเลยนะครับ ตัวนี้ ตั้งโต๊ะสวยๆแล้วนะครับ บารมีเศรษฐีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นวาสนาหาเงินหาทองนะครับไปก็จะเป็น สีออก เทาๆนะครับ ตัวนี้สวยมากครับ วาสนาหาเงินหาทองนะครับ50 บาททุกกระถางเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นเศรษฐีรวยเงินนะครับ กอแน่นๆแบบนี้เลย กอแน่นๆแบบนี้เลยนะครับ สนใจต้นไหนแคปมาได้นะครับ แล้วก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็นไผ่ทางช้างเผือกนะครับ ก็จะเป็นใบขาวๆตรงกลางก็สวยมากนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะเป็นไผ่ฟิลิปปินส์นะครับ ตัวนี้ ไผ่ฟิลิปปินส์นะครับ แล้วก็จะเป็นแสงเงินแสงทองนะครับ หรืออาจบางพื้นที่ก็จะอาจจะเรียกชื่อหนึ่งนะครับ ข้างหลังนะครับก็จะเป็นฟิโลไวโอลินนะครับ50 บาทเลย คือแบบแข็งแรงมากนะครับ ต้นนี้แบบใบใหญ่ๆเลยนะครับ ขายในราคาเดียวกันเลยนะครับ ก็มาที่ต้นโชคเก้าชั้นนะครับ เขียวๆนะครับ เป็นไม้เขียวนะครับ ตัวนี้ สวยเหมือนกันนะครับ ไม้เขียวก็สวยนะครับ ชื่อก็เพราะนะครับ ตัวนี้ โชคเก้าชั้นนะครับ ต้องมีติดไว้หน้าบ้านนะครับ แล้วก็จะเป็น เศรษฐีรับเงินนะครับ คือสวยมากครับ ผมว่าสวยนะครับต้นนี้ เพราะว่ามันเขาจะออกแบบติดขาวๆ มีขาวๆด้วย แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เศรษฐีรับทองนะครับ รับเงินแล้วก็ต้องมีรับทองนะครับ ใบจะออกเหลืองๆกว่านะครับ สวยมากครับตัวนี้ กระถาง4 นิ้วนะครับ ลืมบอกไซส์กระถางนะครับ ตอนนี้จะเป็นแสงจันทรานะครับ ใบขาวๆสวยๆเลยนะครับ ข้างหลังนะครับก็จะเป็น มุกเลี่ยมทองนะครับ ตัวนี้ สวยๆเลยนะครับ ในราคา50 บาทนะครับ แล้วก็จะเป็นเศรษฐีใหม่นะครับ เศรษฐีใหม่ก็สวยอยู่นะครับ ใบยาวๆแบบนี้นะครับ ก็จะแตกกอไปเรื่อยๆนะครับ สวยๆเลยนะครับ ใบเขาจะ มี สีออกสีเงินๆนะครับ สวยมากนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ กำลัง มีลายนะครับ กล้องไม่ค่อย โอเคสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแดดแรงมากเลยครับ แล้วก็ลมแรงด้วยครับ ราคาเดียวกันนะครับ290 บาท วันนี้ให้ราคารวมส่งไปเลยนะครับ ตัวนี้แต่ถ้าเป็นตัวกระถางเล็กอะราคายังไม่รวมค่าส่งนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นพาตาซานัมนะครับ ตัวนี้150 บาทนะครับ150 บาท ถ้ารวมส่งก็จะเป็น200 บาทรวมส่งนะครับ อันนี้เดหลีด่างโดมิโนนะครับ140 บาท เดหลีด่างสวยมากนะครับใบเขาจะเป็นจุดๆอย่างนี้นะครับ140 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าราคารวมส่งก็200 บาทรวมส่งนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นฟิโลหูช้างด่างขาวนะครับ เขาด่างอยู่นะครับท่านผู้ชมไปไล่แดดไล่แสงนี้ใบใหม่มาเขาก็จะมี ด่าง นี่ครับ250 บาทนะครับถ้าราคารวมส่งก็จะประมาณ300 บาทรวมส่งนะครับ มาเจอที่ แสงจันทรานะครับต้นใหญ่ๆเลยแสงจันทราต้นใหญ่60 บาทนะครับต้นใหญ่ๆเลยแล้วก็อุดมทรัพย์นะครับใบเขาก็จะเป็นสี แบบนี้นะครับสวยๆเลย60 บาทเท่านั้นครับ แล้วก็เป็นอโลคาเซียนะครับอโลคาเซียกรีนซิลนะครับ สวยมากครับต้นนี้ มี3กระถางนะครับ สวยมากนะครับตัวนี้ แนะนำเลยนะครับ กระถางละ150 บาทเท่านั้นนะครับราคายังไม่รวมส่งนะครับตัวนี้ สวยมากครับ แล้วก็จะเป็น นาคราชนะครับตัวนี้นาคราชดำกระถางละ50 บาทนะครับ แล้วก็จะเป็น
โอ้ยคิดว่าใคร
<laughs>
หายไปนานเลย
น่าจะเป็น ครับ <laughs> สวัสดีครับ
หายไปนานนานจัง
ไม่ได้มาเลยครับ <laughs> ติดงานครับ ก็จะเป็น นาคราชนะครับตัวนี้100 บาทนะครับ คุ้มๆต้นใหญ่ๆเลยนะครับ100 บาทเท่านั้นนะครับ ปกติ150นะครับวันนี้เราลดราคาเหลือ100 เดียวนะครับ ก็จะเป็นข่าด่างนะครับท่านผู้ชมสวยมากครับต้นนี้180 บาทเท่านั้นนะครับ ปลูกประดับบ้านสวยๆแล้วก็กินได้นะครับ สวยมากครับแล้วก็จะเป็นพาเลโซนะครับเป็นฟิโลพาเลโซนะครับ แบบนี้เลยใบเขาก็จะยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับให้เขาขึ้นเสานะครับตัวนี้เป็นไม้เลื้อยนะครับ80 บาทเท่านั้นนะครับมี3กระถางนะครับ ไปไล่แดด ถ้าเขาแสงเยอะเขาก็จะลายดีนะครับตัวนี้ สวยมากครับ ต่อไปนะครับโอ้ลมแรงมากครับ นี่นะครับบอนเรานะครับบอนโคโลคาเซียนะครับก็จะมีอโลฮานะครับ คือราคา30 บาททุกต้นเลยนะครับตัวนี้ ถูกๆเลยนะครับ 30 บาททุกต้นเลยนะครับ อันนี้ฮาวเอียนพันนะครับ ก้านเขาจะแดงๆ ลมแรงมากนะครับวันนี้แล้วก็แบ็กเมจิกนะครับ แล้วก็มีบิ๊กดิปเปอร์นะครับ จะเป็นบอนถ้วยนะครับ แล้วก็มี ไดมอนด์เฮดนะครับ 30 บาทแล้วก็จะเป็นห่อเงินห่อทองนะครับ ห่อเงินห่อทอง 80 บาทนะครับตัวนี้ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถแคปรูปนะครับ หรืออยากได้ต้นไหนก็แคปรูปแล้วก็แอดไลน์นะครับ มาสอบถามได้นะครับ หรือโทรมาสอบถามที่เบอร์หรือแอดไลน์ได้นะครับ เบอร์โทรผมแอดไลน์ได้เบอร์ 087 นะครับ 9921349 นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใน ด้านหน้านะครับ หน้าคลิปนะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้นะครับ หรือ ชื่อเจมส์นะครับ หรือว่าทักที่เพจสวนมุมไม้บ้านได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ